ชื่ออิงใช่ไหม ตอนนี้เรามาอยู่ที่อิงทรีเฮาส์นะครับ ซึ่ง จะเห็นว่าเป็น ไอศครีม ผักชี มีถั่วตัดด้วย เจ้าแรกของโลกและประเทศไทย ซึ่งตรงนี้ครับเป็นการใช้ความคิดสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ แล้วก็ใช้ character เข้าไปในการที่จะสร้างการจดจำเป็น branding นะครับ ที่น่าสังเกตก็คือใช้ local content นะ ใช้วัตถุดิบเนี่ยทางการเกษตรนะมาแปรรูปสร้างมูลค่าสู่เกษตรมูลค่าสูง อันนี้คือ คุณอิงเจ้าของนะครับ แล้วก็ นี่คือ ไอศครีม ผมชิมให้ดูนะ ยอด